สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับช่อง Bonus and Venus อีกแล้วนะคะ
ตัวทิ้ง
ที่เราต้องพูดเบาๆแบบนี้เพราะเราอยู่ในสนามบิน
ไว้ในจานเนี่ย
เราจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะทุกคน
ไว้ในถาดเนี่ย
มา
ทีหลังก็นูนออกไปกินก่อน
กิน KFC
ตอนนี้เราต้องมาเติมพลังกันก่อนนะคะเพราะข้างล่างมันยังไม่เปิด
ถ้าใครหิวก็กินข้าว ถ้าใครหิวนะคะ ก็กินข้าวรอได้เลย
ข้างล่างมันยังไม่เปิดก็เลยต้องมาพักกินข้าวกันก่อน
อ่ะ ลูกไอ้ตุ๊ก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 
เราเช็คอินแล้วนะคะ
เช็คอินกันแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน gate กันค่ะ
ส่วนอาวีก็พกกระเป๋าน่ารักมาด้วยนะคะดูอาโบด้วย น่ารัก
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่แล้วค่ะ คือตอนอยู่บนเครื่องบินนะคะหูอื้อมากตอนนี้ยังไม่หายเลยนะคะ นี่เราก็ใส่แมสตอนนี้เรากำลังรอกระเป๋านะคะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์บ้านกัน นะคะที่แรกเรามานี่
ขอบคุณค่ะ
ตอนเราเข้าประตูมาตรงไหนนะตรงนู้นใช่ไหมคะ อ๋อเราเข้าประตูมาตรงนู้นเราก็จะเจอกับเตียงตรงนี้ค่ะ นี่เตียงนี้ใหญ่มากเลยนะทุกคนแล้วก็มีพัดลมด้วยค่ะแล้วก็
จะ
นี่ตรงนี้เป็นพัดลมมาแขวนเสื้อ
โอ้ย
อยากจะบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นบันไดขึ้นนะคะอาหาร
มาเร็ว
ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูวิว อากาศเย็นอยู่แล้วนะคะก็ มันไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้เพราะอากาศมันเย็นอยู่แล้วนะคะทุกคนดู นี่คือลำธารนะคะทุกคน สามารถเล่นได้นะคะแต่เราก็จะไม่เล่นนะคะทุกคนวันนี้ นี่นะคะตรงนี้ก็วิวแบบสวยมากทุกคนดูตรงนี้ สวยมากเลยนะคะตรงนี้มีที่นั่งกินกาแฟด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปกัน
มาเข้าไป
เดี๋ยวเพิ่งทัวร์ชั้นหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำสะอาดหรือเปล่าเราก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะคะนี่ค่ะทุกคน
อุ้ยเดี๋ยวเราจะไป
ทำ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  ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะคะทุกคน โอเคนะคะตรงนี้นะคะก็คือที่อาบน้ำนะคะนี่
อุ้ยเขามีเช็ดชู่ให้ด้วยค่ะทุกคน
มาเร็วตามมาตามมาตามมา
เอาไว้เปียก
ตรงนี้ นะคะก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยมีม่านด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปทัวร์ข้างบนกันบอกเลยว่าสวยมากก็นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
แล้วห้ามเปิด ไป มา
ที่เห็นประตูตรงนี้นะคะมันเชื่อมกับอีกห้องนึงนะคะทุกคนเราไม่สามารถเปิดเข้าไปดูได้
ระวังหัวโขกนะคะ
ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปเลย มาเร็วมาเร็ว
ระวังหัวโขกนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นมา
ทุกคนระวังหัวโขกหน่อย
นี่นะคะทุกคนเขาเขียนว่าระวังศีรษะนะคะระวังหัวด้วยตอนขึ้นมาอะไรประมาณนี้ บอกเลยว่าบันไดมันมีหลายขั้นแล้วมันก็แคบมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยนะคะตรงนี้เราเปิดหน้าต่างด้วยนะคะบอกเลยว่าเห็นวิวชัดมากเลยค่ะทุกคนมาดูเลยค่ะ นี่บอกเลยว่าวิวชัดมากนะคะ คือวิวข้างล่างแล้วมันก็สูงมากเลยนะคะทุกคน สวยมากแล้วดูที่นอนนะคะ ที่ ทุกคนที่นอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะมี2เตียงใหญ่แล้วก็มีอีก1เตียงเล็กนะคะ
เอาวีนอนตรงนี้ค่ะ
แบบ สูงมาก ดูดิเราเห็นยายนอนได้แบบสบายเลยนะคะอุ๊ย ลองหัวด้วยนะคะตั้งแต่บันไดเมื่อกี้เลย ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปถนนคนวิ่งเฮ้ยไม่ใช่ถนนคนเดินนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปถนนคนเดิน จะให้ไปว่ายน้ำตามไหมล่ะ เฮ้ยทุกคนเราเจอร้านขายของชำเดี๋ยวเราจะมาซื้อของเล่นกัน
ขากลับได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปก่อนเฮ้ยมีรองเท้าด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าเขาเผื่อแล้วเนี่ย นี่ค่ะทุกคนมีแบบของเล่นเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขากลับเรามาซื้อรองเท้า สองคนลูกเขาเดินกลับไปแล้ว ทุกคนดูทาง ระวังเลย ทุกคนดูทางลาดชันมากเลยอะ เดินชิวๆเพราะเรามีสแน็คแจ็ค
ดูน้องวี
<laughs> นกวีอะ เนินหนังไปก่อนเลย แต่นางยังไม่รู้นะคะว่ามันมีร้านขายของชำที่มันมีของเล่นด้วยไม่งั้นนางเลิฟซื้อแน่นอนเลยค่ะ จะเขียนโปสการ์ดกลับไปบ้านแล้วนะคะนี่ค่ะ อุ้ยชื่อเสื้อ
เอ้ยมาชุดกับเรา
อ่ะ อร่อยมาก มันเป็น วุ้น มันเป็นโควุ้น อร่อย ตอนนี้เราขนมปังปิ้งอยู่นะคะ เราได้ของกินมาหลายอย่างแล้ว ตอนแรกก็จะเป็นแบบว่า อะไรน่ะ แหนมหมูอะค่ะ แล้วก็จะมีโคกวุ้น
อันนี้โควุ้นดังใน
แล้วก็
TikTok มากเลยค่ะ
ปังปิ้งเตาถ่านก็คือขนมปังอะค่ะ ลองกินดูมันอร่อยมาก
อันนี้นะคะคือ
แต่นี่คือโคกวุ้น
ดังใน TikTok ตลาดเลย ดังใน TikTok เลยค่ะ มีคนถ่ายเยอะมาก
นี่ไม่มี
มันก็อร่อยทั้งหมดนั่นแหละ
ชุดละ40ค่ะ
เอารวมกันนะ
มีอีกไหม มีค่ะ โอเคเดี๋ยวหนูเดินลงมา เอาลูกจอดหน้าลูก
ซอสนี่
จอดไม่ใช่ซอดเด้อ
อร่อยปะ
มาลองชิมไข่ปูครั้งแรกกันค่ะ อร่อย เพราะไหนไหนปน
ก็
อ๋ออร่อย
มันเป็นยังไงคะ
มันเค็มเค็มอร่อยเลย นี่มันยังมีอีกเยอะเลยว่ะ
นี่ชิมอันนี้ของโปรดพ่อ
อุ้ย ไม่นะไม่ชอบ
นี่
ไม่เอา ก็ตอนนี้นะคะเราเพิ่งกินมันปู บอกเลยว่าน้องวี in love มากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะ ให้น้องวีพักกินไข่ปู มันเยอะมากทุกคน
อยากกินอ่ะ
แล้วคือน้องวี in love กับไข่ปูมากเลยนะ
รสชาติเป็นไง
อุ้ย
มันเค็มๆ
หนูเห็นตาปูด้วยค่ะทุกคน
โอเคให้น้องวี in love ไปก่อนละ
เอ้ย
ก็คือนะคะทุกคนวันนี้เรากินไปเยอะ ก็ คือที่เห็นนะคือเราซื้อเยอะมากนะคะ แต่ว่า เราอะถ่ายคลิปกินแค่สอง
ไปซื้อ
เราให้คอกับพี่ ทุกคนคือทางขึ้นกับทางลงอะมันไม่เหมือนกัน ตอนลงอะเราสามารถสไลด์ลงมาได้เลยแบบ สามารถนั่งสไลด์ลงมาได้เลยแต่ว่า ตอนขึ้นคือโคตรเมื่อยเท้า เขาเลยดิ แบบนี้เขาเอาก็เอาตัวสวย ถ้าเราไม่ขึ้นเราก็จะไม่ได้ไปร้านของชำนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปเดินตลาด
เหนื่อยมาก ก็ นี่ค่ะหยุดแวะกินก่อนเพราะว่าเราซื้อมาแต่เราก็ยังไม่ได้กินตั้งแต่ตอนนั้น แวะกินก่อนนะคะทุกคนอันนี้มามีกัดไปแล้ว ก็มันจะเป็นปังปิ้งเตาถ่านนะคะทุกคนเป็นขนมปัง อร่อย เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ขอกินก่อน เขาอยู่ตรงนั้น เพื่อนๆเดี๋ยวเรานะคะจะกลับไปทาเล็บกันก่อนที่เราจะไปทาเล็บนะคะ เราเนี่ยจะไปเอาขาจุ่มน้ำก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เรากะจะไม่เล่นน้ำเดี๋ยวเราจะแค่แบบแต่น้ำพอนะคะทุกคนไปกันเลย อยากจะบอกว่าบรรยากาศสวยมากเลยนะคะแต่ว่า บรรยากาศสวยแต่เดินเยอะค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าเราได้ของกินมาเยอะมากนะคะบนมือเหมือนเป็นเต็มเลยนะคะแล้วก็พร้อมกับขนมปังของเราอีก คือ เราอะชอบที่นี่นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตลาดที่สมบูรณ์แบบ คือที่นี่มีน้ำตก แล้วก็มีทุกอย่างพร้อมอยู่ที่เชียงใหม่แล้วชอบมากเลยค่ะทุกคน ก็ เดินจะกลับที่พักแล้วนะคะทุกคนนู่น วีนัสน้องตูดเขียวของเรานะคะก็กำลังรออยู่นะคะทุกคน ก็ตอนนี้ค่ะทุกคนเราก็ ถึงแล้ว เย้เดินมา ไกลแต่ใกล้นะคะทุกคน นี่ ตอนนี้คือน้ำตกที่เราจะมาแช่ขากันวันนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกัน ไป นี่ แล้วก็แช่ขานะคะ แล้วว่าเราจะไปนั่งบนขอนไม้แล้วก็แช่ เราพูดแบบเสียงผู้ชายแล้ว
โอ้ ข้างล่างเป็นทราย
ทุกคนมีเปลตรงนั้นด้วยคนหนึ่ง
ข้างล่างเป็นทราย อุ้ยขาสั่นเลยอ่ะไอ้ยาเดี๋ยวหนูเข้าไปด้วยกัน เดินมา ยาไหลนะ ถ้าสุภาพ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้รู้กันแน่สระว่ายน้ำ
ถ้า สุภาพมันตอนลงกับน้ำเนี้ย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เข้าสู่รอบเย็นรอบมืดกันแล้วนะคะแล้วเราจะมากินหมูกระทะกับจิ้มจุ่มค่ะ
ไม่ใช่เรียนนะ
ใช่ไหมคะ
มันทั้งนั้นเลย
จิ้มจุ่ม
ทางลงอ่ะ
ใกล้ๆห้องเราเลยใช่ไหม ใช่ปะ เนี่ยใกล้ๆใช่ค่ะ มืดยามดึกแล้วปะเนี่ยมันจะมืดแล้ว
มันมืดมาก มันไม่ได้มืดมากอะไรขนาดนั้น มันเพิ่งเย็นจ้ะ
เย็นเหมือนมันจะมืด
ไอ้นี่มันก็มีราคาด้วยเหรอ
มืดมากเลยทุกคน
มัน ก็เหมือนกันปะ
แล้วคือ วีน่าจะใกล้ขนาดนั้นเดี๋ยวพี่ให้
น้ำใส่น้ำอีก
ทุกคน มันหมู
อย่าจับเยอะ
เพิ่มน้ำจิ้มจ้า
ขอน้ำจิ้มหน่อยจ้า
อุ๊ย
ออกมาดูแล้วเด็กไหนว่ามันดังสองคนวะ
โอ้
ระยะเราระยะโอ้โห
ว้าว
หาลงเงียบเลยเมื่อกี้เต็มถาดเลย
ลงอันใหม่เลยจ้า
อุ้ย
อะไรวะมันมีข้าวมาขาย ได้ด้วยนะ จานมา
ไอ้หนูให้
อะไร
โอ้ย โอ้ย
กินในคำเล็กๆ ตอนเมื่อกี้มันไม่ได้มืดทั้งหมดเลยตอนนี้มันมืดแล้วอะ
เมื่อกี้นะวิพูดว่าอะไรกัดจักรแล้แต่เราเอา อะไรจะ อะไรกัดจักรแล้
เขาถ่ายคลิปอยู่นะ เอาวะ
นี่นะคะเราย่างหมูอยู่นะ
กินอะไร
อะไร
ส่งหมูกระทะยังขึ้นมาต่อนะคะเนี่ย
จักรแร้ <laughs> น้องวิบอกว่าอะไรกัดจักรแร้ วุ้นเส้นใส่ให้หมดสิ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาหาของกินที่ตลาดอีกแล้ว ตอนนี้เพิ่งกี่โมงคะแม่
6 โมงค่ะ
ตอนนี้เพิ่ง6 โมงค่ะ แล้วก็หาอะไรกินก่อนนะคะทุกคนค่ะ นวิกำลังหาไข่ปูเมื่อวานนะคะทุกคนแล้วไข่ปู
เขาจะปิ้งหรือยังเอานั่นไงร้านตรงที่พระยืนนะคะ
อ๋อใช่ค่ะตรงนี้นะคะ ตรงที่ขายไข่ปูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อน วันนี้ยายมาด้วยนะทุกคนเมื่อวานยายไม่ได้มา
นั่นไงไข่ปลากินนั่นไง นั่นนะไข่ป่ามีนะ
มาเลย
จะซื้อถ้วยกันเหรอ
นี่ค่ะทุกคนน้องวิมาซื้อไข่ปูอีกแล้วนะคะ
มันอร่อย
เอาน้องลูกใส่ที่ไทยไม่กี่หน้านี่ลูก
ร้านขายของชำต่างไม่มีเลยเหรอ
อ๋อมันแบบโคเจ้ามันมี
เอาไข่ป่าม
หวาย เนี่ยลูกเนี่ยมันใส่คนเดียวลูก
อ๋อโอ้ยไปปลูกกัน
ไข่ปูมันปูก็ทุนละ40 ข้าวเหนียว
บนถ้าบนคุณเปิดแล้วครับ
ฮะ
บนคุณเปิดแล้วเหรอ
บนมันเปิดแล้วหิมบ้านมันเปิดแล้วอ่ะไข่ปูมันปูค่ะ
นี่แหละไข่ปูมันปูซื้อไปกิน
ชุดละ 40 ค่ะ
ชอบกิน
ชิมของน้องวีก่อนเอาไข่ปูด้วยค่ะ
อร่อยนะจิ้มข้าวเหนียว ค่ะข้าวเหนียวห่อละ10 บาทเนอะ
เอาข้าวเหนียว2 ห่อ
เอาชุดเดียวอย่างนี้
ชุดเดียวค่ะ
น้องก็ใส่พริกไทยไม่จี้นะลูก
อ้าวของหนูอะ
หยิบเอาเถอะลูก
สามอัน
ลูกพี่ใส่ สี่ไม้ซาวอ่ะลูกสามไม้ก็15 บาทไม้5 บาทลูก
รวมกันกับอะไรนะ เอาข้าวเหนียวไปเพิ่มไหมเอาข้าวเหนียวอีก2 ห่อค่ะ
แม่สองห่อแล้ว
มานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมูปิ้งนะคะ ที่เชียงใหม่กัน มาดูกันนะคะว่าเราจะ
พี่เมี่ยงอะไรวะ
มันจะได้รสชาติยังไงเพราะเราไม่เคย
ลุงปุ๊ก
ของเชียงใหม่ มันของนนท์เลย อร่อยมาก
ข้าวเหนียว
งั้นเรามาลองกิน ไข่ป่ามกันนะคะทุกคน เราไม่เคยกินนะทุกคน มันเป็น
ยายกินสาม
ให้ยายชิมก่อน
แล้ว เปิดปิดไม่ดี
ชิม
อุ้ย
อุ๊ยเด้ง มันไข่ตุ๋น
เอ้า
ไข่ตุ๋นนะคะ
มันไข่ตุ๋น
อย่าผ่านหน้ามานะ เอ้า
เดี๋ยวเราก็จะมาลอง
อร่อย
มาไหม
ชิม
ว่าอร่อย
มันมารอแล้ว
ไข่ตุ๋นร้อนๆอร่อย ถ้าไม่ร้อนก็ไม่อร่อย
มันไข่ตุ๋นค่ะ
มันต้องใส่ซอสเยอะๆเราเหมือนไข่ตุ๋นใช่ไหม
แม่
ไข่ตุ๋นแล้วแหละ
มันแต่แค่มันเอาไปปิ้งอ่ะ อร่อยนะคะทุกคน ถ้ากินกับซอส แล้วก็ เป็นไปได้ก็ไม่กินนะคะ มันก็ได้นะแหละแต่มันไม่ค่อยติดปาก
มันไม่จ๋า อะไรปลา
น้องวีกำลังลองชิมไข่ป่ามนะคะเมื่อกี้น้องวีไม่ได้กินนะ
เหมือนไข่ปกติ อร่อย
อร่อยไหม ร้อนๆเลยนะดูสิ
ร้อนๆจะกินอร่อยอร่อย
อืม
เนี่ยโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อน เฮ้ยตกตกตก
ใครอยากกินข้าว ก็รีบบอกแม่
โอ้ยน้องวีเขาอร่อยทุกอย่างเลยทุกคน ยายไปซื้ออะไร
แล้วก็อะไรละ แล้วเนี่ยคือซื้ออะไรอะเขาบอกอะไรคะมาเม
ว้าว
ไหนเขาบอกว่า มันคืออะไร
กินเถอะข้าวดำข้าวอะไรนะ
ไม่เราจะเป็นนักชิมอีกแล้ว
กินร้อน
อันนี้ก็ไม่เคยกินนะคะ ไม่ร้อนไม่ร้อน
แม่ก็ไม่กินนม
หนูชอบคะแนนนี้ หนูขออันที่หนึ่งเลย ขอย่าไปกินเลยกัน กัดยากอะ ตอนนี้นะคะทุกคนน้องวีกินไข่ปั่นจะหมดแล้วนะคะไหนดูสิ นี่นะคะทุกคนขูดใบตองแล้วแหละ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยจ้ะเจ้าหนู ยังไง
โค้กแก้วหนึ่งค่ะ
พี่ว่าดูดิ น้ำแข็งขึ้นฝาเลยอ่ะมันหน้าหนาว ครบแก้วแล้ว ดำ แต่วันนี้แต่งตัวไม่เหมือนเมื่อวาน
แซวพี่เขาอีก
หมายถึงหนูนะแต่งตัวไม่เหมือนเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
กินเสร็จแล้วพี่ค่อยกิน คนฝากได้ไหม ใจไปโบบอก เปิด
ไปก่อนไป อร่อยมากค่ะ อันนี้เรามาซื้อกินเมื่อวานเราก็ซื้อฟ้า
ร้านของเล่นยังไม่เปิดเลย
ต้นฝาเล่นแล้วหายแต่เราไป เปิดยังไง โอ้ได้แล้วค่ะทุย ให้หมามีทิ้งนะคะ ผู้กำกับของเรา
เด็กวิ่งตามเพราะเมื่อวานวิ่งอ่ะวิ่งเยอะ
เขาบอกว่าทำยังไงให้มันเป็นแบบวุ้นโค้งวุ้นแบบนี้ค่ะ เขาใส่เกลือลงไป อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะไป ก็นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราใกล้จะถึงที่พักแล้วแล้วยายก็เดินไปก่อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแวะดูน้ำตกตรงนี้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ คนตรงนี้น้ำตกเลยนะคะนี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปลาคาร์ฟแล้วก็มีฟลามิงโก้ปลอมนะคะทุกคน เป็นหุ่นฟลามิงโก้นะคะ สวยมาก แล้วตรงนี้นะคะ ตรงพื้นนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบ ตะข่ายแบบนี้นะคะแบบมันเห็นข้างล่างเลยนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะทุกคนเราอยากจะ
วัว
เดินไป เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะคะ ไปดูใกล้ๆเลย ไปกันค่ะทุกคนมาอยู่ ก็นะคะทุกคนตรงนี้เราเจอทางลงแล้วนะคะ ทุกคนอันแต่จริงๆแล้วตรงนี้คือที่พักของเขานะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอไป ดูนิดนึงแป๊บนึงนะคะทุกคน ตามมาเลยนะคะทุกคน ตามไปดีนะ
น้ำใส น้ำใสน้ำแป้งแป้งน้ำส้ม
สวยมาก
ที่บอกอาบน้ำแร่แค่น้ำนม
มาค่ะ นะคะทุกคนมันไหลมาจากที่พักตัวนั้นของเรานะคะ ที่เราถ่ายให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วจะเป็นเหนียวหมดเลย แล้วมันอาจจะมีทรายด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามาตรงนี้นะคะทุกคนมันแค่ น้ำตกที่มันตกลงมานะคะทุกคน แต่ถ้าอยู่ตรงนู้นมันจะมองเห็นชัดกว่า และตรงนั้นสวยกว่าด้วยนะคะ เราก็แค่แวะมาดูเฉยๆ ตรงนี้คือที่พักของเขานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้ว เดี๋ยวไม่ทานข้าวเช้านะคะ ไป